สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ หมอเจี๊ยบก็จะมาทำคลิป random นะคะวันนี้ โดยคลิป random วันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อความรู้สึกของเขาหลังจากคุณเดินจากไปนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่อาจจะเป็นคนในอดีตของคุณ หรือคนที่คุณเพิ่งจะตัดออกไปจากชีวิตหรือเดินออกมาจากชีวิตของเขานะคะ ณ ตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาหลังคุณเดินจากไปเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ นะ โดยดวงตรงนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะคะ ว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวงแรนดอม อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ แล้วแต่ว่าดวงนี้นะคะ คลิปนี้จะถูกจริตกับท่านไหน แต่ไม่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ อ่าขอให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ตรงนี้ หมอเจี๊ยบจะขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยแล้วกันนะคะ ถ้าพลังงานตรง พลังงานใกล้เคียงหรือว่า อ่า เป็นพลังงานของคุณแสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเลยไม่ใกล้เคียงเลย อาจจะต้องเลื่อนผ่านนะคะ แต่ถ้าจะฟังเพลินๆก็ได้นะ หมอเจี๊ยบไม่ว่ากันนะคะทีนี้อ่ะทีนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้ โอ้ สี่เหรียญนะคะเนี่ย ใบที่สอง สามไม้เท้า อืม นะคะ ช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ หันไปโฟกัสในเรื่องเงินทองนะคะ หันไปเก็บเงินเก็บทองมากขึ้น โฟกัสในเรื่องหน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิตบางคนบางท่านนะคะ ณ เวลานี้เป็น ช่วงเวลาที่คุณแบบเลือก เลือกที่จะยืนหยัด นะคะ เลือกที่จะหาความมั่นคงให้ชีวิตของคุณ นะคะ พยายามที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะ อ่า นะคะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะ คุณต้องการความมั่นคงนะคะเนี่ยนะ ต้องการมีเงินมีทอง ต้องการเก็บเงินเก็บทองนะคะ อืม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองมากๆนะ บางคนบางท่านช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะ เคยทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อใครบางคนหรือเคยวิ่งเต้น เคยรู้สึกรอคอย เฝ้ารอ ใครบางคนมาตลอดนะคะ ณ เวลานี้นะเหมือนคุณนิ่งแล้วนะคะทุกคน คุณนิ่งแล้ว คุณไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้รอคอยใครอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่านะคะ Queen of Cup นะคะ ราชินีถือถ้วยนะ บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณหันมาดูแลตัวเอง หันมาดูแลใส่ใจตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น อ่า เก้าดาบนะคะ อืม โอ้ สิบดาบนะคะ อืม ที่ผ่านมานะคะ เหมือน เหมือนฝันร้ายนะคะ ตรงนี้เนาะ ที่ผ่านมาเหมือนฝันร้ายนะคะ เคยเจ็บมากๆนะคะ เสียใจมากๆนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาเนาะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่แม่หมอก็อ่านตามไพ่นะคะว่าที่ผ่านมาในอดีตเนาะ ก็เสียใจมาก เจ็บมามากนะคะ ณ เวลานี้นะ ได้เวลาแล้วที่คุณจะหันมาดูแลตัวเองนะคะ จะเจวิล โอ นะคะ ลัคนาราศีมังกรนะ จะไฮเป็นเซตราศีพระจันทร์คนวันจันทร์นะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นเดทลัคนาราศีพิจิกนะ พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ โดยรวมนะที่แม่หมอเห็นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะนะคะ หรืออาจจะเพิ่งผ่านมาก็ได้นะ คุณคบกับคนที่เขาเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ เขาหลอกลวงคุณไหม หรือ เขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว หรือมีคุณอยู่เขาก็เจ้าชู้ไปเรื่อยนะคะ ไม่เคยรู้จักพอ ไม่เคยรู้จักหยุด ต้องบอกว่าที่ผ่านมาแต่ก่อนคุณอาจจะไล่ตามคนคนนี้นะคะ ไล่ตามคนคนนี้ นะ คาดหวังกับคนคนนี้นะคะ หรือในบางเวลาที่เขาหายไปอะไรเงี้ย คุณก็รอให้เขากลับมานะคะ บอกเลยว่าความรู้สึกจิตใจเนาะไปผูกไว้กับคนคนนี้มากๆนะคะ แต่เหมือนว่าหลังจากที่แบบ มันเจ็บจน มันหมดความอดทนแล้วอะค่ะนะ เห็นไหม มันคือสิบดาบอะทุกคนนะคะ มันถึงจุดสิ้นสุดของความอดทน มัน มันถึงจุดที่แบบเรารับความเจ็บปวดมากกว่านี้ไม่ไหวนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะ หันมาดูแลตัวเองนะคะ หันมารักตัวเอง นะ ที่ผ่านมาอะไรก็ตามเนี่ย ที่คุณเคยไล่ตามมานะคะ ณ เวลานี้คุณไม่ไล่ตามแล้ว นะ คุณไม่ไล่ตามแล้ว คุณพอแล้วนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เจดนะคะ มันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ พลังงานของคุณที่แม่หมอเห็น ทีนี้นะคะ มาดูพลังงานของเขาบ้างเนาะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ คนคนนั้นเป็นยังไง เขาเป็นใคร เป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะ ตรงนี้พลังงานของเขานะ ใบแรกนะคะ โอ้นะแปดดาบ ช่วงนี้คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับนะคะเนี่ย เห็นไหม เหมือนเขามีเรื่องเครียด มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้คิดมากนะคะ แล้วเขาก็นอนไม่ค่อยหลับเลย นะ คนคนนี้ หาสี่เหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ ตอนที่เขาอยู่กับคุณ เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอหรือเปล่าคะตรงนี้นะ เป็นคนที่ อารมณ์แบบคนที่จับปลาสองมือค่ะ นะ ตรงนี้นะ ไม่รู้จักพอนะคะ The Lover ลัคนาราศีเมถุนนะ อืม คนคนนี้นะคะ นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะ เป็นคนที่ มีสเปคหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ ใครมาเห็นแล้วก็รู้สึกใน รู้สึกชอบในรูปร่างหน้าตาของเขา รู้สึกชอบในแบบ บุคลิกหรือคำพูดคำจาของเขานะคะ แต่พอได้รู้จักกันดีๆเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เราเห็น นะคะ ตรงนี้นะ อืม นะ และคนคนนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกมาก นะคะ แล้วก็ อารมณ์แบบเหมือนคนที่ไม่ได้คบกับใครแค่คนเดียวอะค่ะ ทุกคนนะ เผื่อเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งไม้เท้า ณ เวลานี้คนคนนี้เขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเหมือนกัน นะคะ คุณจบจากเขาไปแล้ว เขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่า Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากจบกันไปคุณกับคนคนนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมคะ นะ เหมือนคุณกับเขาต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้เคยพูดคุยกันเลย จบกันไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเลยนะคะ สี่ไม้เท้านะ คนคนนี้นะคะ หนึ่ง เขาเคยพูดคุยเรื่องอนาคต นะคะ เรื่องการแต่งงานสร้างครอบครัวเอาไว้กับคุณไหมนะ เคยพูดจาเป่าหู พูดจาให้คุณแบบเชื่อเขาหรือ วาดฝันบางสิ่งบางอย่างเอาไว้อะนะคะ ตรงนี้ นะ วาดฝันบางสิ่งเอาบางอย่างเอาไว้กับคุณ อ่า เจ็ดเหรียญ อ่า Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา ลัคนาราศีธนูมีน คนวันพฤหัสนะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมานะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ ใต้สำรับเป็น Strength นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาได้รับแต่ความสุข มาอย่างเต็มที่แล้วหรือเปล่าคะตรงนี้ เขาใช้ชีวิตแบบมีความสุข นะคะ ไปทำใครเจ็บช้ำ ไปทำใครเสียใจเอาไว้ นะคะ บอกเลยเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาได้เก็บเกี่ยวความสุขจนมันพอแล้วค่ะนะ ณ เวลานี้มันถึงเวลาแล้วนะคะว่า เราทำอะไรไว้เนาะ เราก็จะได้รับผลจากการกระทำอย่างนั้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ เขาทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ นะคะ ทำเรื่องไม่ดีกับใครเอาไว้ หรือทำให้ใครเสียใจเอาไว้ นะคะ แม่หมอบอกเลยว่า ต่อไปเขาก็จะได้รับผลจากการกระทำของเขา นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนลัคนาราศี ธนูมีน คนวันพฤหัส แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีเมถุน ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ มาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขา หลังจากคุณเดินจากไป คนคนนี้เขารู้สึกยังไงคะ หลังจากที่คุณเดินจากเขาไปนะทุกคน ถ้าคนคนนี้นะคะไม่เคยพูดคุยเรื่องอนาคตไว้กับคุณ ก็เป็นไปได้ว่าหนึ่ง เขากับคุณอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วไหม แต่งงานกันแล้วหรือเปล่า ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นได้สอง สองอย่างนะคะ ตรงนี้นะ ความรู้สึกของเขานะคะ หลังคุณเดินจากไป Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ The Tower ดาวอังคาร คนวันอังคาร อืม ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาเพิ่งจะมาตระหนักรู้คุณค่าของบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่เขาได้สูญเสียมันไปแล้วนะคะ เห็นไหม อัศวินถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นทำนองที่แบบว่า เรา เราคิดใคร่ครวญบางสิ่งบางอย่างค่ะทุกคน นะตรงนี้เราคิดใคร่ครวญบางสิ่งบางอย่างให้มันละเอียด เหมือนแบบ เหมือนคนคนนี้เขาเพิ่งจะมารู้ว่าเขาเสียสิ่งที่มีคุณค่าไปเนี่ยหลังจากที่เขาทำมันพังไปแล้ว เห็นไหมคะตรงนี้ The Tower นะเห็นไหม คือความสัมพันธ์นี้มันได้พังไปแล้วนะคะทุกคนนะ แล้วมันก็ เอากลับคืนมาไม่ได้นะคะตรงนี้นะ โอ้เจอ Hierophant นะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะตรงนี้ เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาว อืม นะคะ ห้าดาว สองเหรียญ นะคะ ตรงนี้นะ ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไว้เลยนะ ว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาก็นิ่งเงียบไปไม่ได้ติดต่ออะไรมาหาคุณ เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของคนคนนี้เนี่ยนะคะ เหมือนเขาเพิ่งจะมาตระหนักได้ มารู้คุณค่าในวันที่มันสายไปแล้วนะคะ เขาเพิ่งมารู้คุณค่าของคุณในวันที่เขาทำมันพังไปแล้ว ความสัมพันธ์มันได้จบสิ้นลงไปแล้ว ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ไม่ว่าใครจะสอนเขาจะเตือนเขา นะคะ เขาก็ไม่เคยรู้จักที่จะหยุด เขาก็ไม่เคยรู้จักที่จะพอ นะคะทุกคน นะ พอวันที่ไม่มีคุณคนคนนี้ถึงได้รู้สึกว่า เขาสูญเสียสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับเขาไป นะคะ นะตรงนี้นะ เห็นไหม ในวันที่คุณเดินจากไป นะคะ อืม ในวันที่คุณเดินจากไป ความสัมพันธ์นี้มันก็ได้แบบ พังลงไปแล้วทุกคน นะคะ เห็นไหม แล้วณเวลาเนี้ย เขาถึงได้มารู้สึกอยากจะหวนกลับมาหาคุณ นะคะ เขาถึงได้อยากจะรู้สึก เขาถึงได้มารู้สึกว่าอยากกลับไปหาคุณ อยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิม อยากกลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิม อยากวนกลับไปหา หนึ่งไม้เท้า อยากขอเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาสจากคุณ ดีไม่ดีนะคะ ณ ช่วงเวลานี้นะ เขาอาจจะไป ถ้าเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ทางคุณนะคะ เขาอาจจะไปพูดไปคุย นะคะ ไปปรึกษาหารือ วิธีที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณกับเขานะ ในกรณีที่แบบเคยอยู่ด้วยกันแล้ว เคยแต่งงานกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนคนนี้เขาก็ไปหาที่พึ่งหาคนให้เขาปรึกษาหารือ นะคะ แต่ถ้ายังนะคะ ก็แปลว่าคนคนนี้นะ เขาแบบ ณ เวลานี้นะ คือเขากำลัง คิดหาวิธีทางที่จะ วนกลับไปในชีวิตคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ท้ายสุดเป็นเขาเองที่เป็นฝ่ายที่ไปจากคุณไม่ได้ นะคะ ทุกคนนะ ที่ผ่านมาเขา ไม่เคยรักษาใจคุณเลย นะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยรักษาใจคุณเลยนะคะ แต่กลับมาเสียดาย มาเห็นคุณค่าในวันที่มันสายไปแล้วนะคะ มาคิดได้ในวันเนี้ย นะ ณ เวลานี้คนคนนี้คือเขารู้สึกเสียใจมากนะคะ สามดาวออกมาแล้วนะ เสียใจมาก เจ็บปวดมากนะคะ กับความจริงที่ว่าหลังจากนี้เขาจะไม่มีคุณอีกแล้ว นะคะ เด็กถือไม้เท้านะ ใต้สำรับเป็น The Empress นะคะเนี่ย The Empress ราชินีดาบนะ คุณตัดแล้วนะคะเนี่ยนะ คุณตัดคุณไม่ คุณไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้นะเวลาเนี้ย คุณไม่อะไรทั้งนั้น คุณตัดไปแล้วนะ ถึงที่ผ่านมาคุณจะเคยดีกับเขา นะคะ support เขา แคร์เขา ไล่ตามเขามาก เข้าไปมีใครคนอื่นหรือไปยุ่งกับใครคุณก็แบบไปตามไปล้างกลับมานะคะ ยื้อ ยื้อยุดฉุดกระชากกันมาอย่างนั้นนะทุกคน แต่ณเวลานี้คือคุณไม่เอาแล้ว คุณไม่ทำแล้วนะคะ คุณพอ นะ กลับเป็นคนคนนี้นะคะ ที่ความรู้สึกของเขาณเวลานะ คือเขาเจ็บปวดมาก เขาเสียใจมากๆที่ คุณจากเขาไป นะคะ อืม อย่ามาคิดได้ในวันที่สายนะคะ คนคนนี้คือเป็นอย่างนั้นเลย เขามาคิดได้ในวันที่สาย นะ ณ เวลานี้ก็ นะคะ ได้แต่มองคุณ ได้แต่ส่องคุณอยู่อย่างนั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็ที่ทำได้มากสุดคือแบบเขาอาจจะส่งสติกเกอร์ ส่งข้อความนะคะ อีโมจิทักไปหาคุณก็ได้นะคะ อีโมจินะคะ ทักไปหาคุณก็ได้นะ นะคะ แต่ แต่อย่างอื่นก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ ที่แม่หมอเห็น ทีนี้ เขาจะมี action อะไรกับคุณไหมคะ คนคนนี้เขาจะมี action อะไรกับคุณไหม เจ็ด อืม ลัคนาราศีพิจิกนะคะ เดทหกดาบ อืม จิมเพลเลอร์ สามเหรียญ ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ไหนนะคะ เป็นไปได้นะว่าคนคนนี้ เขาพย- เขาจะพยายาม เดินทางมาหาคุณนะคะเนี่ยนะ เขาจะพยายามเดินทางมาหาคุณนะ ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ไหน นะคะ พยายามที่จะมาพูด มาคุยกับคุณให้ได้ นะ อืม นะคะ ได้สำหรับเป็น อ่า Judgment นะคะทุกคนนะ action ของคุณ อ่า action ของคนคนนี้นะคะ ขออภัยนะคะ หมอเจี๊ยบพูดรวมกันเร็วไปหน่อยนะทุกคน อ่ะ action ของคนคนนี้นะคะ ที่เขาจะทำกับคุณเนาะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ คือหนึ่ง ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ไหน เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเดินทางไปหาคุณ พยายามที่จะเคลียร์ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าคนคนนี้เขาต้องการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ต้องการที่จะรื้อฟื้นกับคุณนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะ แม่หมอก็รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะไม่ได้สมหวังในสิ่งที่เขาต้องการ <laughs> ตรงนี้ เขาจะไม่ได้สมหวังในสิ่งที่เขาต้องการนะ สิ่งที่เขาจะทำได้หลังจากเนี้ย นะคะ คือคนคนนี้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะ เขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองนะคะ อืม เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองแล้วก็ เหมือนเขารู้แล้วว่าอะไรที่เป็นเหตุผลให้คุณกับเขาต้องเลิกกัน เหมือนครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้คนคนนี้นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้นะคะ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่แบบกดติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ให้นะคะ หรือรับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ หมอเจี๊ยบก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ